หัวข้อวิชาที่ สาม การทำแผนที่จากการสำรวจด้วยระบบระบุพิกัดด้วยดาวเทียม หรือ GNSS การทำแผนที่เป็นการแสดงข้อมูลทางภูมิศาสตร์ โดยการเลือกใช้สัญลักษณ์ให้เหมาะสมกับข้อมูล และทำการย่อขนาดของพื้นที่ให้เล็กลง และตรงกับสภาพพื้นที่จริง โดยในหัวข้อวิชานี้จะอธิบายถึงหลักการทำแผนที่และการใช้งานระบบระบุพิกัดด้วยดาวเทียมในงานด้านการเกษตร โดยมีรายละเอียดต่างๆ ดังนี้ หลักการทำแผนที่แปลงเกษตรเบื้องต้น การสร้างแผนที่แต่ละชนิดจำเป็นต้องมีการออกแบบและกำหนดองค์ประกอบของแผนที่ให้สอดคล้องกับสภาพพื้นที่จริงมากที่สุด โดยการทำแผนที่ในเบื้องต้นนั้นมีหลักการต่างๆ ที่ผู้ใช้งานต้องคำนึงถึง ได้แก่ สัญลักษณ์แผนที่ เป็นการสร้างสัญลักษณ์ต่างๆ ลงบนแผนที่ แทนการใช้ข้อมูลภูมิศาสตร์จริงของพื้นผิวโลก ซึ่งลักษณะของข้อมูลบนผิวโลกมีสองชนิดได้แก่ ข้อมูลเชิงคุณภาพ หมายถึง ข้อมูลที่สามารถแบ่งกลุ่มได้ เช่น พื้นที่การใช้ที่ดิน ถนน หรือพื้นที่เสี่ยงภัยแล้ง ซึ่งการใช้งานจะขึ้นอยู่กับประเภทของงานและวัตถุประสงค์ของการใช้งาน และข้อมูลเชิงปริมาณ หมายถึง ข้อมูลที่อยู่ในรูปของตัวเลข เช่น จำนวนประชากร ปริมาณการส่งออกข้าว หรือความหนาแน่นของประชากร ต่อหน่วยพื้นที่ ซึ่งในการทำแผนที่นั้น จำเป็นต้องเลือกสัญลักษณ์เพื่อมาใช้แทนข้อมูลให้เหมาะสมกับลักษณะของข้อมูลภูมิศาสตร์บนแผนที่ โดยสัญลักษณ์แผนที่แบ่งได้เป็นสามประเภท คือ สัญลักษณ์จุดหรือ point symbol เช่น โรงเรียน โรงพยาบาล หรือท่าอากาศยาน สัญลักษณ์เส้น หรือ line symbol เช่น ถนน แม่น้ำ หรือเขตการปกครอง และสัญลักษณ์พื้นที่หรือ area symbol เช่น แหล่งน้ำ พื้นที่ป่าไม้ หรือนาข้าว หลักการต่อมาคือการออกแบบแผนที่ หรือเรียกอีกอย่างว่าการวางแผนที่หรือ Map Layout เป็นการพิจารณาถึงองค์ประกอบต่างๆของแผนที่ โดยในการออกแบบแผนที่มีขั้นตอนการพิจารณาองค์ประกอบดังต่อไปนี้ ขั้นตอนแรก กำหนดสื่อที่จะใช้นำเสนอ เช่น เป็นแผนที่บนสื่ออิเล็กทรอนิกส์ หรือสื่อสิ่งพิมพ์ ต่อมาเลือกมาตราส่วนและชนิดของเส้นโครงแผนที่ ให้เหมาะสมกับวัตถุประสงค์ของแผนที่ จากนั้นวิเคราะห์เนื้อหาแผนที่และการให้สัญลักษณ์แทนข้อมูลต่างๆ และขั้นตอนสุดท้ายให้กำหนดการวางแบบและองค์ประกอบแผนที่ตามหลักการและวิธีการออกแบบแผนที่ โดยบนแผนที่จะมีชื่อทางภูมิศาสตร์ หรือ Geographic Name ที่ปรากฏในเนื้อหาของแผนที่บางชนิด เช่น แผนที่ภูมิประเทศที่มีรายละเอียดของภูมิภาค หรือชื่อจังหวัดต่างๆ การวางชื่อทางภูมิศาสตร์ เพื่อกำกับสัญลักษณ์จุด เส้น หรือพื้นที่ ลงบนแผนที่ต้องมีความเหมาะสม โดยมีขั้นตอนที่ควรพิจารณาดังนี้ หนึ่ง ให้วางชื่อที่อยู่ในตำแหน่งที่เปลี่ยนแปลงได้ยาก สอง ให้วางชื่อที่กำกับสัญลักษณ์จุด ซึ่งหากมีสิ่งกีดขวาง สามารถเคลื่อนย้ายได้บ้างเล็กน้อย ในตำแหน่งรอบๆจุดนั้น ยกตัวอย่างเช่น ชื่อหมู่บ้านที่ตั้งอยู่ริมทางน้ำ ควรให้ชื่อหมู่บ้านอยู่ฝั่งเดียวกับตำแหน่งหมู่บ้าน สาม ชื่อของข้อมูลชนิดเส้น เช่น ถนน แม่น้ำ หรือเส้นโครงภูมิศาสตร์ ให้วางขนานไปกับแนวเส้นนั้น และหากมีความกว้างพอ ให้เขียนชื่อลงในเส้นนั้นได้เลย และ สี่ ชื่อของข้อมูลพื้นที่ ให้วางตามรูปร่างของพื้นที่ หรือกึ่งกลางของพื้นที่นั้น เมื่อทำตามขั้นตอนข้อที่ หนึ่งถึงสี่ แล้ว ให้ตรวจสอบความเหมาะสมโดยรวมของแผนที่ โดยให้ชื่อต่างๆอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสม และไม่กระจุกตัวหนาแน่นจนเกินไป และหลักการสุดท้ายคือความสำคัญของการออกแบบแผนที่ การทำแผนที่เป็นขั้นตอนสุดท้ายของกระบวนการวิเคราะห์ข้อมูล ซึ่งการออกแบบแผนที่ที่ดีควรออกแบบให้มีความชัดเจน มีการคัดเลือกข้อมูลที่สำคัญ เพื่อเป็นตัวแทนของลักษณะพื้นที่ และเมื่อแทนสภาพจริงด้วยสัญลักษณ์แผนที่ ควรมีการสร้างสัญลักษณ์แผนที่ให้ชัดเจน เพื่อการสังเกตและดึงข้อมูลสำคัญได้อย่างรวดเร็ว และสามารถจดจำลักษณะของข้อมูลบนแผนที่ได้ง่าย โดยการออกแบบแผนที่ประกอบด้วยหลักการออกแบบดังนี้ หนึ่ง ภาพ พื้น หมายถึง การใช้ความสว่าง สีหรือความเข้ม ลวดลายภาพหลักให้มีความโดดเด่น และเป็นจุดน่าสนใจมากกว่าพื้นหลัง สอง ความสมดุลเชิงทัศน์ เมื่อมีการวางองค์ประกอบแผนที่ทั้งหมดครบแล้ว น้ำหนักของภาพจะไม่เอียงไปทางใดทางหนึ่ง และต้องมีระยะพื้นที่ว่างสม่ำเสมอกัน สาม ความเปรียบต่าง หมายถึง ความแตกต่างระหว่างแผนที่สองแผนที่ โดยการใช้สัญลักษณ์ หรือตัวแปรเชิงทัศน์แตกต่างกัน เช่น สี ลวดลาย รูปร่าง และเงา ให้สามารถแยกแยะได้ตามการวิเคราะห์ข้อมูลและจุดประสงค์หลักของแผนที่ และ สี่ ลำดับเชิงทัศน์ เป็นการวางสัญลักษณ์และองค์ประกอบของแผนที่ให้เป็นไปตามความสำคัญ ซึ่งมีสององค์ประกอบได้แก่ ลำดับขององค์ประกอบแผนที่ ซึ่งลำดับความสำคัญอันดับแรก คือเนื้อหาหลักของแผนที่ ต่อมาคือชื่อหลักและชื่อรอง คำอธิบายสัญลักษณ์ ข้อมูลพื้นหลัง แหล่งที่มาของข้อมูล และลำดับสุดท้ายคือองค์ประกอบอื่นๆ โดยการวางองค์ประกอบแผนที่นั้น จะต้องให้องค์ประกอบที่มีลำดับความสำคัญสูง มีสัดส่วนพื้นที่มากที่สุด และต้องอยู่ในจุดที่สนใจด้วย จากนั้นจึงลดหลั่นขนาดพื้นที่ลงไปตามลำดับ และอีกองค์ประกอบ คือการจัดลำดับของเนื้อหาแผนที่ Hierarchical Organization โดยเนื้อหาหลักที่เป็นจุดเด่นจะใช้สีเข้ม ส่วนเนื้อหารองลงมาจะใช้สีอ่อน เมื่อทราบหลักการทำแผนที่แปลงเกษตรในเบื้องต้นแล้ว ต่อมาเป็นการใช้งานระบบระบุพิกัดด้วยดาวเทียม ร่วมกับการเก็บข้อมูลภาคสนาม โดยใช้โปรแกรมระบุพิกัดด้วยดาวเทียม หรือ คิว จี ไอ เอส ซึ่งมีขั้นตอนในการใช้งานดังนี้ ขั้นตอนที่หนึ่ง การโหลดชั้นข้อมูลที่เกี่ยวข้อง เริ่มจากเปิดโปรแกรม คิว จี ไอ เอส จากนั้นเลือก เอ็กซ์ วาย แซด Tiles บน Browser Panel และดับเบิลคลิกที่ OpenStreetMap เพื่อเปิดแผนที่เป็นฉากหลัง แล้วเลือกตำแหน่งที่เก็บไฟล์ตัวอย่าง ซึ่งในที่นี้จะดับเบิลคลิกเพื่อเปิดไฟล์ aefield underscore bound dot shp โดยโปรแกรมจะแสดงเลเยอร์ aefield underscore bound ขึ้นใน Layer Panel ต่อมาให้คลิกขวาที่เลเยอร์ aefield underscore bound เลือก Zoom to Layer เพื่อแสดงภาพแปลงให้เต็มหน้าจอ แล้วใช้ Scroll Wheel ของเมาส์ปรับแต่งการซูมภาพแปลง หรือหากผู้ใช้งานต้องการปรับแต่งสีของแปลงก็สามารถทำได้ โดยในขณะที่เลือกเลเยอร์ aefield underscore bound ให้คลิกปุ่มคำสั่งรูปแปรงทาสีบน Toolbar ของ Layers Panel โปรแกรมจะเปิด Layer Styling Panel ขึ้นทางขวาของหน้าจอ และทำการปรับแต่งสีตามที่ต้องการ ทั้งนี้การเปิดและปรับแต่งเลเยอร์ aefield underscore point ก็สามารถทำได้โดยใช้วิธีเดียวกันกับที่กล่าวมาข้างต้น ต่อไปเราจะมาดูความแปรปรวนของความชื้นในแปลงในขั้นตอนที่สอง การทำแผนที่ความแปรปรวนของความชื้น สามารถทำได้โดย กดปุ่ม Toolbox บน Toolbar หลักของโปรแกรม โปรแกรมจะเปิด Processing Toolbox Panel ขึ้นทางขวาของหน้าจอ จากนั้นพิมพ์ ไอ ดี ดับเบิลยู ในช่อง Search แล้วดับเบิลคลิกเลือก ไอ ดี ดับเบิลยู Interpolation เพื่อเปิด Panel สำหรับการทำแผนที่ความแปรปรวน ต่อมากำหนด Vector Layer เป็น เอ อี Fill underscore Point กำหนด Interpolation Attribute เป็น เอ็ม ซี แล้วกดเครื่องหมายบวกสีเขียวเพื่อกำหนดเป็นปัจจัยที่ศึกษา จากนั้นกำหนด Distance Coefficient P เป็น สอง และกำหนด Extend โดยกดปุ่มจุดสามจุด เลือก Use Layer Extend แล้วเลือก เอ อี Fill underscore Bound จากนั้นคลิกโอเค เมื่อกำหนดค่าต่างๆแล้วให้คลิกที่ Run เพื่อประมวลผล แล้วกด Close เมื่อเสร็จจะได้ภาพเฉดขาวดำ ซึ่งต้องมีการปรับแต่งการแสดงสีให้เหมาะสม โดยเปิด Layer Styling Panel ผ่านคำสั่งรูปแปรงทาสี แล้วเลือก Single Band Pseudo Color และ Color Ramp ตามที่ต้องการ แล้วกด Apply สุดท้ายให้เปลี่ยนชื่อ Layer Output ที่ถูกสร้างขึ้นให้เป็น เอ็ม ซี โดยคลิกขวาที่ชื่อ Layer แล้วเลือก Rename Layer และขั้นตอนที่สาม การสร้างเส้นคอนทัวร์ความชื้น ซึ่งมีขั้นตอนดังนี้ เริ่มจากกดปุ่ม Toolbox เพื่อเปิด Processing Toolbox Panel โดยในช่อง Search ให้พิมพ์คำว่า Contour และดับเบิลคลิกเพื่อเปิด Panel สำหรับการสร้างเส้น Contour ต่อมาให้กำหนดค่าต่างๆ ได้แก่ กำหนด Vector Layer เป็น เอ็ม ซี กำหนด Interval Between Contour Lines เป็น หนึ่ง แล้วคลิกโอเคจะได้ layer ชื่อ Output สำหรับแสดงเส้น contour ของความชื้น จากนั้นเพิ่มตัวหนังสือแสดงค่าความชื้นกำกับเส้น ด้วยเปิด Layer Styling Panel ผ่านปุ่มแปรงทาสี แล้วเลือก Label โดยเลือก Label Width เป็น อี แอล อี วี และคลิกปุ่ม Apply และขั้นตอนสุดท้ายให้เปลี่ยนชื่อ Layer Output เป็น เอ็ม ซี underscore contour ทั้งนี้ผู้ใช้งานสามารถทดลองทำแผนที่ความแปรปรวนและเส้นคอนทัวร์ของค่า พี เอช ของดินได้ โดยใช้วิธีการตามที่กล่าวมาข้างต้น ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้จากโปรแกรมจะมีหน้าตาดังรูปค่ะ จากที่ได้เรียนรู้หลักการทำแผนที่และวิธีการใช้งานระบบระบุพิกัดด้วยดาวเทียมแล้ว จะเห็นได้ว่า การออกแบบและทำแผนที่โดยใช้โปรแกรม คิว จี ไอ เอส นั้น เป็นอีกวิธีหนึ่งที่สามารถแสดงผลทางภูมิศาสตร์ของพื้นที่ได้ ซึ่งช่วยให้ได้ข้อมูลที่ละเอียดและถูกต้อง เพื่อนำไปใช้ในการวิเคราะห์ ขยายพื้นที่แปลงเกษตร หรือติดตามความแปรปรวนต่างๆ ของพืชที่เพาะปลูกได้ค่ะ